เปิดสินสอดที่บอยศิริชัยใจเกินร้อยหอบมาสู่ขอสาวแอนอรดีค่ะ ต้องบอกว่าฤกษ์งามยามนี้นะคะ วันนี้เอง ยี่สิบเก้า เมษายน ทางด้านของ หนุ่มบอยศิริชัยค่ะ แห่ขันหมากมาสู่ขอสาวแอนอรดี เป็นภาพความประทับใจที่แฟนๆที่ไปร่วมนั้นนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหงานสุดอลังการจริงๆเลยค่ะ หลายคนเองอยากจะรู้ว่าสินสอดบ้านเนี้ยเขาเท่าไหร่กัน ทางด้านของเจ้าสาวเปิดเผยค่ะ จำนวนเงินก็คือเงินสด สี่ ล้านบาท ทองคำน้ำหนัก หนึ่งร้อย บาท นาฬิกาโรเล็กซ์ สี่ เรือน โฉนดที่ดิน สิบ ใบ แหวนมั่นเพชรน้ำ หนึ่งร้อย จำนวนล้านเศษ รวมๆแล้วมูลค่าในครั้งนี้นั้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเลยล่ะค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย อย่างไรทางทีมงานเองก็อวยพรขอให้มีความสุขมากๆค่ะ